ราคาเบาๆ แต่งานเราเต็มร้อย Hino s เจ็ดร้อย สิบสอง ล้อนำเข้า ต่อกระบะตามสเปคการใช้งานของคุณลูกค้า เราเก็บงานทำสียกคัน ทั้งสีหัวและสีกระบะ พร้อมตกแต่งด้วย part โครเมียม เงาเงากันไปเลย ช่วงล่าง ล้างล้อ ล้างลูกปืน อัดจระบีใหม่ทุกล้อ ยางใหม่ครบทุกเส้น รถสวยคุณภาพดีขนาดนี้ พี่เชื่อไหม ล้านต้นๆเท่านั้น ถูกกว่ามือหนึ่งครึ่งหนึ่ง ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อน มีบริการไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านท่าน เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย จองภายใน สามสิบ กันยายนนี้ ฟรีค่าน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาท โปรดีขนาดนี้ไม่จองได้ไงครับ พี่ท่านไหนสนใจติดต่อผมและทีมงานอู่เดอะซันได้ ขอบพระคุณครับ